คืนดีกันแล้วจ้าจียอนใจอ่อนหายงอนฮั่นแล้วล่ะค่ะ หลังก่อนหน้านี้มีโมเมนต์งอนงอนงองอกันออกมา จนแฟนๆนั้นอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ หลังนักร้องหนุ่มอย่างฮั่นอิสริยะในง้อแฟนสาวอย่างจียอนด้วยการหอบดอกกุหลาบไปง้อตอนตีสามครึ่งด้วยข้อความที่ว่าดอกไม้ง้อแฟนตอนตีสามครึ่งขอโทษนะคะ คนทางนี้เหงาแล้วดีกันนะ ล่าสุดดูเหมือนเรื่องราวจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นละค่ะ เมื่อทางด้านสาวจียอนเธอได้โพสต์ภาพคู่กับฮั่นพร้อมแคปชั่นมุงมิงว่ารักนะคนบ้า งานนี้แฟนๆเข้าไปก็แบบว่าโล่งอกกันยกใหญ่ละค่ะที่คู่นี้เขากลับมาหวานกันเหมือนเดิม ยังไงก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ